ผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีนับนันนะครับผมอันนี้เป็นกิจกรรมนะครับผมของ Binance นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเข้ามานะครับผมไม่ได้ยากจนเกินไปแค่ใช้ Binance App เท่านั้นนะครับผมวิธีการนะครับผมก็ไม่ได้ยากนะครับผมวิธีการก็ง่ายๆนะวิธีการทำตามนี้นะครับผม หน้าจอแอปธรรมดานั้นจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับผมคุณกดนิ้วโป้งนะครับเลื่อนขึ้นไปจนสุดนะครับผมกดค้างนะมันจะมีหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับผมเลือกไปที่ Binance App Lite นะครับผม เนี่ยนะครับ กดเข้าไปครับ พอมันขึ้นหน้าจอนี้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับผมคุณกดเห็นข้างบนนะครับผมมันจะมีตัว play อยู่นะครับผม ให้เราเล่นนะครับผมกดเข้าไปฮะเล่นฮะอันนี้มีตั้งแต่วันที่5นะครับลืมฮะเอาจริงลืมครับ กด sign in ยังทันอยู่นะครับผม sign in ไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ถ้าเข้าไปช่วงแรกๆก็จะมีโอกาสในการกดเล่นนะครับผมพอสมควรนะDaily Test นะครับผมในการดูนะครับผมไลฟ์5นาที10นาทีนะครับผม20นาทีก็ว่ากันไปนะแล้วก็40นาทีก็ได้ไอ้นี่นะครับ คิดว่าดูครบไม่น่ามีปัญหานะครับผมตรงส่วนนี้แล้วก็แชร์ live poster นะครับปกติ แชร์ Copy Link นะครับผมแล้วก็แชร์อีเวนต์นะฮะ Message ถึงเพื่อน3คนนะครับผม คอมเมนต์ในไลฟ์นะครับผม3คอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ follow other people นะครับผม watch live replay นะครับผมหรือดูไลฟ์ย้อนหลังนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรยากจนเกินไปผมคิดว่าทุกคนทำได้นะฮะจริงแล้วคิดว่า เวลา วันนี้นะครับผมทำทั้งหมดทันอยู่แล้วนะครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะอันนี้ผมทำให้ดูก่อนนะครับผมเป็นบางส่วนนะ อันนี้ replay ลบไปแล้วนะครับผมไม่เป็นไร อันนี้กดคอมเมนต์นะครับ นะครับผม reward เราก็จะกดไปกด reward ได้นะครับผมขั้นตอนก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะผมคิดว่าทุกคนทำได้แหละ เดี๋ยวนะอันนี้ขออนุญาตนะครับผม พอเสร็จตรงส่วนนี้เราก็ออกนะฮะ ไม่ต้องอยู่นานนะครับ เดี๋ยวนะมันจะ ติดขัด